สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องเบสมีคลิปใหม่นะคะ นั่นก็คือคลิปไปดูคอนเสิร์ต Blackpink ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีนะคะ ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายของ Blackpink แล้วนะคะ แอดก็คิดว่าทุกคนก็คงจะมีน้ำตากันบ้างนะคะ เพราะเอาจริง Blackpink ก็อยู่คู่กับชาว Blink มาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ใช่ไหมคะ ก็ก็ประมาณ เจ็ด ปี แปด ปีแล้วนะคะ ที่ทุกคนหลงรักในความเป็น Blackpink นะคะ ซึ่งพวกเราก็รู้กันนะคะว่าน้องเบสเขาเป็นคนที่ชอบเจนนี่มากๆนะคะ ก็ ถ้าเกิดว่าใครดูดีๆนะคะ แอดว่าในบางมุมนะคะ น้องเบสเขาก็หน้าตาก็คล้ายๆกับเจนนี่อยู่นะคะ ก็เท่าที่เราตามข่าวกันมานะคะ ที่แอดตามข่าวมาก็คือคนแรกที่ไม่ต่อสัญญาก็คือลิซ่าใช่ไหมคะลิซ่าไม่ต่อสัญญาก็อาจจะ เขาก็เลยมีแคมเปญของคนที่ชอบ Blackpink อะนะคะ ว่าแคมเปญของเขาก็คือเริ่มจะถล่มลิซ่านะคะ เพราะว่าชาว Blink เขาก็แอบอกหักนะคะว่า ทำไมไม่ลิซ่าไม่ต่อสัญญา ทำให้ Blackpink ต้องสลายตัวอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเบื้องหลังจริงๆเราก็ไม่ทราบนะคะ เพราะเอาจริงๆการที่เป็นศิลปินที่แบบทัวร์คอนเสิร์ตทั้งปี ต้องฝึกซ้อมทั้งปีมันก็เหนื่อยนะคะ ก็บางคนเขาก็ถึงจุดอิ่มตัวของเขานะคะสำหรับชาว Blink ทั้งหลายก็คงจะอกหักกันไปตามๆกันนะคะ แต่ก็คิดว่าแต่ละคนเขาก็มีลู่ทางในชีวิตของเขานะคะ ที่แอดเห็นในข่าวก็คือเจนนี่กับจีซูเขาก็เปิดค่ายเพลงของตัวเองใช่ไหมคะ ส่วนโรเซ่รู้สึกว่าจะต่อสัญญาอยู่อยู่กับค่าย วาย จี นะคะ ส่วนลิซ่าตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าจะไปทางไหนนะคะ ซึ่ง ถ้าชาว Blink จริงๆก็คงจะสนับสนุนกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ คลิปของน้องเบสวันนี้ สี่โมงเย็นนะคะ ทางช่องคำสิง Family ก็สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้กันนะคะทุกคนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
One, two, three, go!